วะไปบ้านหน่อยสักแป๊บคิดถึงบ้านผมก็เลยพาคุณไปไง
ก็นั่นแหละก็คุณก็ผมบังคับคุณมาไง
อ๋อ
แต่ว่า พ่อแม่ผมก็แล้วผมก็สัมผัสได้ว่ามันเหมือน feel ก็ยัง feel ผัวพาเมียมายำปูยำยางอยู่นะ
เบอร์
พี่เวท ตำปลาตำดงไปแล้ว
นั่นแหละก็ ถึงแม้นุกจะเป็นคนที่ชอบอ้อมไปหน้าไปหลังอ้อมทั่วประเทศแต่ว่า กลับมาที่เดิมนุกก็ยังคงมีคำคำเดียวที่ว่านุกรักปายคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ มา
ห้องเพลงขอ
ห้องเพลงดีกว่ามันเลยเวลามาโดนแล้วเดี๋ยวปายสิไม่ได้ลอง
เออ แล้วก็ตัดออกเบิดวันนี้
ใส่ล่ะใส่ล่ะใส่ล่ะพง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 
เสร็จละ
เดี๋ยวน้องชายผมพงพง
ผู้ใด นักร้องไหมบ่
ครับพงพง
โอ้
มาแล้วมาแล้วเอ้ยเกือบตกวันไหนอ่ะ
พงพงพง พงพง อ๋อออฟออฟ จริงๆอยู่บ้านชอบเรียกน้องไอ้พงไอ้พง
ออฟบ่เป็นออฟซีเด้นก ออฟฟี่ออฟฟี่
โอ้ยอีออฟฟี่
มีหลายซื้อโพด เขาเลยที่จำผมเป็นซื้อผู้ใดล่ะบุ๊บะเนี่ย
คือวันนี้ชวนน้องออฟขึ้นมาอยากให้น้องออฟร้องด้วยกันร่วมสนุกด้วยกัน
ทศพร
เพราะว่าเราอยู่บ้านหลังเดียวกันทั้ง3คนแต่ว่า
ครับ
ไม่ค่อยเจอน้องออฟหรอกส่วนมากนุกกับไปก็จะเดินผ่านห้องน้องออฟแล้วก็ไปหากัน2คนซื่อๆนะ
มโนเก่งนะครับอะไรจะมีลูก5 คน จะอะไรพาพ่อแม่ไปไหว้บ้านที่อะไรนะ
ไปแล้วไปมาแล้ว
คุณนี่มโนยืนหนึ่งเลยนะคุณเนี่ย มานี่พี่ไปมานี่มานี่ อย่าไปใกล้เขามากมันอันตรายคนเนี้ย
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
พี่กับน้องก็ยืนด้วยกันเลย
<laughs>
เห็นไหมพี่ไปต้องมาอยู่นี่
เอาสิขอยเอาไปจอบอกเด้อ
วันนี้
มาร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
เราจะร้องเพลงอะไร